นี่เป็นต้นไอเดียว่าเราจะสามารถวัดความสดของไข่ได้ยังไงโดยไม่ต้องทุบไข่ รองศาสตราจารย์ดร.สุภกร หาญสูงเนินอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ นวัตกรรมที่พูดถึงนี้เป็นนวัตกรรมในการตรวจวัดความหนาแน่นและก็ความสดของไข่หรือว่าในที่นี้หมายถึงไข่ไก่เนี่ยผมคิดว่าทุกๆท่านคงจะคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่คราวนี้ในกระบวนการตรวจเช็คถ้าเกิดจะให้มันละเอียดลงไปเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจได้ทั้งภายนอกและก็ภายในอันดับแรกก็ดูขนาดดูสีของเปลือกไข่ดูความเรียบดูความสะอาดและดูว่ามันมีรอยแตกหรือเปล่านี่คือตรวจคร่าวๆจากภายนอกแต่ถ้าเกิดตรวจภายในก็ต้องทุบเพื่อที่จะตรวจไข่ขาวตรวจไข่แดงหรือแม้แต่เป็นการตรวจช่องอากาศที่อยู่ภายในไข่ตรงนี้ก็เป็นรูปแบบการตรวจวัดภายใน ซึ่งวิธีการตรวจวัดความสดของไข่ที่เป็นมาตรฐานเราจะใช้วิธีการตรวจไข่ขาวที่อยู่ในไข่หรือว่าตรวจไข่แดงก็ได้ถ้าเป็นการตรวจไข่ขาวจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า Hog unit ต้องทุบเอาไข่ขาวออกมาวางที่จานแล้วก็วัดความสูงของไข่ขาวเสร็จแล้วก็เอาไปคำนวณรวมกับน้ำหนักโดยรวมของไข่แล้วคำนวณออกมาเป็นค่า Hog unit เพื่อที่จะบ่งบอกความสดของไข่เพื่อคัดเป็นเกรด A หรือว่า B หรือในกรณีที่จะวัดไข่แดงก็เหมือนกันต้องทุบไข่เหมือนเดิมแล้วเอาไข่แดงมาวางบนจานแล้วก็วัดความสูงเส้นผ่าศูนย์กลางของไข่แดงแล้วก็เอาไปคำนวณหาค่าดัชนีของไข่แดงเพื่อที่จะบ่งบอกความสด ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่แม่นยำแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการวัดมันค่อนข้างมีราคาแพงที่จะวัดแบบอัตโนมัติแต่ก็ต้องทุบไข่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่พวกเราเองเนี่ยมองว่ามันจะมีวิธีอื่นไหมที่จะสามารถวัดความสดของไข่โดยที่ไม่ต้องทุบไข่นี่เป็นจุดหักเหที่เป็นต้นไอเดียว่าเราจะสามารถวัดความสดของไข่ได้ยังไงโดยไม่ต้องทุบไข่และเป็นเครื่องมือวัดที่ไม่แพงเรียบง่ายและก็ต้นทุนต่ำนะครับ ก็เลยไปมองว่าเราจะวัดยังไงเลยได้ไอเดียที่เราคงจะคุ้นเคยหรือหลายๆคนอาจจะเคยทำแลบตอนสมัยเด็กๆใช้วิธีการเอาไข่เนี่ยไปถ่วงน้ำแล้วดูว่าไข่มันจมไข่มันลอยปริ่มน้ำหรือว่าไข่มันลอยเหนือน้ำเพื่อที่จะบ่งบอกความสดซึ่งหลักการนี้ก็เป็นว่าด้วยเรื่องของแรงพยุงทางหลักฟิสิกส์เป็นทฤษฎีของอะคิมิดิสนำเสนอไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วหลักการนี้เช็คความหนาแน่นของไข่หรือว่าของวัสดุต่างๆจะทำยังไงที่จะตรวจวัดโดยใช้หลักการของอะคิมิดิสนี่แหละแต่ไม่ต้องเอาไข่ไปถ่วงในน้ำเพราะว่าถ้าเกิดไข่มันไปสัมผัสน้ำแล้วจะทำให้คุณสมบัติของไข่เปลี่ยนไปก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่เราจะทำยังไงที่จะสามารถวัดหาความหนาแน่นของไข่โดยที่ไม่ต้องถ่วงน้ำ น้ำก็โดยใช้ Image Processing ในการวัดความกว้างความยาวแล้วเอามาคำนวณหาความหนาแน่นของไข่ได้ทำการศึกษาทดลองเพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นกับความสดของไข่เพื่อให้ได้เป็นโมเดลทางคณิตศาสตร์เพื่อที่จะเอาโมเดลตรงนั้นเนี่ยมาใช้ในการประมวลผลในโปรแกรมที่เราเขียนอีกทีหนึ่งหลักการทฤษฎีถือว่าไม่ใหม่จุดหักเหมาอยู่ตรงไอเดียที่ว่าเราจะวัดความหนาแน่นได้อย่างไรโดยที่ไม่ต้องถ่วงน้ำและเราจะวัดความสดได้อย่างไรโดยที่ไม่ต้องทุบไข่ พูดถึงเรื่องการได้มาซึ่งอนุสิทธิบัตรหลังจากที่ทำการทดลองจนมั่นใจแล้วว่าไอเดียนี้คอนเซปต์นี้หรือว่าวิธีการนี้มีความแม่นยำในระดับหนึ่งเราก็ได้ทำการร่างแล้วก็ทำการจดอนุสิทธิบัตรและก็ยื่นผ่านให้กับหน่วยจดสิทธิบัตรของมหาวิทยาลัยกระบวนการก็ดำเนินไปประมาณ2ปีเกือบ3ปีหลังจากได้เลขมาเราก็เอาข้อมูลตรงนี้ทำการเขียนบทความวิจัยส่งไปตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Report ได้รับการตอบรับให้ตีพิมพ์เราก็จะมี2ส่วนคือ1ในส่วนของอนุสิทธิบัตรที่เราจดแล้วก็มีกระบวนการยอมรับในทางวิชาการในระดับนานาชาติว่าเทคนิคนี้กระบวนการนี้เป็นกระบวนการใหม่น่าสนใจและมีความน่าเชื่อถือ